กราบสวัสดีมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเฮียหยงปันปั่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่หน้าเกม Fortune Tiger อีกแล้วนะ วันนี้ผมลงทุนไปที่ 299 บาทนะ จัดไม้เริ่มต้นไปที่ 8 บาทแล้วกันฮะ เทอร์โบไป แล้วก็ 10 หมุนเหมือนเดิมนะ อ้าวได้ประทัดมา 8 บาท ดีฮะ เอาแต่ยกไปดิ 40 บาทไปดิ ยังไง โอ้โหนึกว่าจะโดดนะ โอเคฮะ จัดไปอีก 10 หมุนนะ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อ๋อเริ่มเงียบแล้วเอาไม่เงียบนะจ๊ะ ได้อยู่นะ ซองแดง 12 บาทนะ เอาโหย อยู่ดีประทัดคูณ 10 เข้านะ เฮ้ย เอาเรื่องจัดเลยนะ super mega win ไปที่ 400 บาทนะ อย่างสุดเลยนะ เอา ยกไปอีก 40 บาท มาฮะ ปรับไม้กันสักหน่อย 10 บาทไป จัดไป 10 หมุน เอาส่งไปดี 6 บาท เอาจะไปอีก 6 บาท เอาซองแดงไปนะ 16 บาทนะ ส้มอีกแล้วนะ มาจัดไปอีก 30 หมุนนะ โอ้โห เอาส้มอีก 6 บาทนะ ส้มอีกแล้วนะ เอาวะ เสือโดดวะเฮ้ย จังหวะนี้ต้องคูณ 10แล้วแหละ สวยครับ โอ้โห ประทัดคูณ 10 อีกแล้วนะ super mega win ไปที่ 500 บาทนะ โอ้โห สุดจริง เอาโหยวาย 2 ตัวกับก้อนทอง 1 ตัวนะ big win ไปที่ 200 บาท มาฮะปรับไม้กันสักหน่อยเหมือนเดิม30ไป จัดไป10หมุนก่อนเหมือนเดิมนะ เอาหูย ปรับไม้ปุ๊บเสือโดดปั๊บปรับไม้ปั๊บเสือโดดปุ๊บ โอ้โห มาคูณ10ไปเลยหนูสวยครับโอ้โห ประทัดคูณ10อีกแล้วนะ เฮ้ย super mega win ไปที่ 1,500 บาทนะ โอ้โห อย่างสุดเลยนะ เอาประทัดไปดิ30เอาส่งไปอีก18บาทเอายกมาอีก150ไปดิ เฮ้ย
Creep while you and me repeat.
โอเคมาปรับไม้กันสักหน่อยนะ50บาทไป จัดไป10หมุน
Waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
ส้ม30บาทนะ มาฮะจัดไปอีก30หมุนนะ
Set my heart afire.
สวย เอาส้มไปอีก30บาทนะ มาฮะประทัดกับหยกนะ300บาทไปดิ ได้หยกไปอีกแล้วนะ250บาทไป ยังไงโอ้ยนึกว่าเสือจะโดดนะโอเคได้ถุงทองมาอยู่100ได้ส้มอีก30บาท ส้มอีก30บาท อ้าวเสือโดดว่ะเฮ้ย มา จังหวะนี้ต้องคูณ10แล้ว เฮ้ยยังไง โอ้โห โอ้ยเสียดายนะ เหลืออีก2ตัวเองเมื่อกี้ อ้าวโดดอีกแล้วเฮ้ย มารอบนี้ต้องคูณ10แล้วแหละ
With crimson secrets
อ้าวเหลืออีก2ตัวยังไงครับ สวยโอ้โห ประทัดคูณ10อีกแล้วนะ
my bones crave your skin.
super mega win ที่ 2,500 บาทนะ รู้สึกว่าประทัดจะมาบ่อยนะ ได้หยกกับวายไปอีกนะ250บาทไป
Creep while you and me repeat. This bittersweet heat
ประทัดไปอีก50
I'm waiting and always
ส้มอีก30บาท เอาซองแดงอีก80
set my heart afire.
มาฮะปรับไม้กันหน่อย90ไป จัดไป10หมุนก่อนนะ ส้มไปอีก54บาท สวย เอ้าโอ้โหเสือโดดอีกแล้วประทัดอีกแล้วนะ คูณ10อีกสักรอบจะเป็นไร เอ้าโหจัดให้ตามคำขออ่ะครับน้องๆเฮ้ย super mega win ไปที่ 4,500 บาทนะ เฮ้ย ประทัดมาโคตรดีอ่ะ เอาเรื่องจัด ได้ส้มไปอีก54 บาทนะเอาส้มไปอีกดิ โอเคปรับไม้กันหน่อยนะ100ไป จัดไป10หมุน เอาได้วายส้มหยกมาละ เอาหุย เสือโดดอีกแล้ว รอบนี้เป็นหยกนะ ยังไง โอ้โห โอเคได้มา500 บาทก็ดี แต่ถ้าได้คูณ10อ่ะจะดีมากเลยนะ แต่ยากอยู่นะ มาฮะปรับไม้ขึ้นเป็น200เลยนะ จัดไป30หมุน เฮ้ยโอ้โห อย่างดีได้หยกมา1,100นะ โอ้โห ไหลเป็นน้ำเลยนะ ยังไง ไม่โดดนะ อ๋อได้ส้มอยู่120เอาว่ะถุงทอง เอ้ยจังหวะนี้ต้องคูณ10แล้วแหละ ยังไง2ตัว ตัวเดียว มาไหมสวยครับโอ้โห ถุงทองคูณ10ไปนะ super mega win ไปที่ 20,000 บาทนะเฮ้ย อย่างสุด สุดจัด โอ้โห เอาเรื่องจัดเลยนะ โอเคครับผมว่าผมได้กำไรพอสมควรแล้วนะผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ